สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขณะนี้เวลาตีสามยี่สิบสามนะครับ ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ขณะนี้ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็เชลซีก็ยัง แข่งขันกับวูลแฮมป์ตันอยู่นะครับผม ก็เสมอกันอยู่ ศูนย์ศูนย์ นะครับณ ณ ขณะนี้นะครับ ฟุตบอลไทยลีกหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยมีเตะอยู่สองคู่นะครับ นัดสุดสัปดาห์นะครับต่อเนื่องเลยนะครับ ก็ ผลปรากฏว่า สุโขทัย เอฟ ซี นะครับต้อนรับการท่าเรือ เอฟ ซี มา ก็สุโขทัยเอาชนะไปสามประตูต่อสองนะครับคู่ที่สองนะครับ แบงคอกยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านเสมอกับนครปฐมยูไนเต็ดเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนน ก็หรือว่าทำให้ บุรีรัมย์น่าจะแบเบอร์นะครับน่าจะยกแชมป์ให้เลยนะครับทางกูรูหลายๆสำนักว่าอย่างนั้น เพราะว่าแต้มห่างกันเหลือเกินนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปผลตารางคะแนนกัน นะครับผม หลังจากนัดสุดสัปดาห์คือนัดที่สิบแปดจบลงไปเรียบร้อยแล้วก็ทำให้ผลตารางคะแนนสรุปดังต่อไปนี้เลยครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแข่งสิบแปดชนะสิบสี่ เสมอสามแพ้หนึ่งนะครับมีอยู่สี่สิบห้าคะแนนนะครับ ก็ นัดล่าสุดก็ไปถล่ม ขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านถล่มขอนแก่นยูไนเต็ดไปเก้าประตูต่อศูนย์ท่วมท้นมากเลย อันดับที่สองนะครับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับเมื่อวานนี้ช็อตไปดื้อๆนะครับในครึ่งหลัง แบ่งแต้มกับนครปฐมไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับหลังจากนำ ไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ก็มีอยู่สามสิบเจ็ดแต้มนะครับจากการแข่งขันทั้งหมดสิบแปดนัดชนะสิบเอ็ดเสมอสี่แพ้สามนะครับ สามสิบเจ็ดแต้มนี่โอ้โห ขาดเลยครับ <laughs> ถือว่าขาดเลย อันดับที่สามนะครับการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับเมื่อวานเนี้ย ไปแพ้ สุโขทัยนะครับนะจอห์นบัคโจนะครับถือว่ายิงทีมเก่านะครับ ยิงในนาทีบาปนะครับเก้าสิบบวกห้านี่นะครับ แข่งสิบแปดชนะแปดเสมอห้าแพ้ห้านะครับมีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนนครับ ใน สามนัดล่าสุดก็แพ้รวดเลยครับ ทำให้สุโขทัยนะครับอันดับที่สี่จี้มาติดๆเลยครับกับราชบุรีจี้การท่าเรือมาติดๆเลยครับ แย่งกันไปทั่วเอเชียครับ แข่งสิบแปดชนะแปดเสมอสี่แพ้หกนะครับมีอยู่ยี่สิบแปดแต้มเท่ากับราชบุรีนะครับเท่ากันเป๊ะเลยครับ ผลต่างประตูได้เสียเนี่ยก็เท่ากันเป๊ะเลยครับระหว่างสุโขทัยแล้วก็ราชบุรีนะครับ เอาว่าสุโขทัยยิงได้เยอะกว่านะครับหนึ่งลูกนะครับสามสิบเอ็ดลูก ราชบุรียิงได้สามสิบลูกนะครับจึงทำให้สุโขทัยอยู่อันดับที่สี่นะครับ อันดับที่หกครับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ เมืองทองยูไนเต็ด นี่ล่าสุดก็แพ้สิงห์เชียงรายมานะครับ ขอขออภัยนะครับ ราชบุรี เอฟ ซี มานะครับแพ้ราชบุรี เอฟ ซี มาด้วยสกอร์เดียวกันที่แพ้สิงห์เชียงรายละหนึ่งประตูต่อศูนย์ ก็ทำให้เมืองทองยูไนเต็ดเนี่ย แข่งสิบเจ็ดชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้ห้านะครับมีอยู่ยี่สิบหกแต้มนะครับ บี จี ปทุมนะครับเอาไปเอามาอยู่กลางตารางเลยครับ บี จี ปทุม แข่งสิบแปดชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้หกนะครับมีอยู่ยี่สิบหกแต้มนะครับ อันดับที่แปดนะครับ พี ที ประจวบนะครับ แข่งสิบแปดชนะหกเสมอเจ็ดแพ้ห้านะครับมีอยู่ยี่สิบห้าแต้มนะครับ ก็ตั้งแต่เลขสองมาเนี่ยทีมหัวตารางอย่าง บี จี และ พี ที ประจวบนี่ ร่วงลงมาอันดับที่เจ็ดที่แปดเลยครับ อันดับที่เก้านครราชสีมา เอฟ ซี นะครับ แข่งสิบแปดชนะหกเสมอหกแพ้หกนะครับมีอยู่ยี่สิบสี่แต้มนะครับ นี่ก็ไป ชนะอุทัยธานีมานะครับนครราชสีมาในล่าสุด อันดับที่สิบลำพูนวอริเออร์นะครับ แข่งสิบแปดชนะห้าเสมอหกแพ้เจ็ดมีอยู่ยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับ ตามด้วยหนองบัวพิชยะนะครับอันดับที่สิบเอ็ดมีอยู่ยี่สิบแต้มเท่ากับระยอง เอฟ ซี แล้วก็ เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ โดยเฉพาะเชียงรายครับ ก็กระเตื้องขึ้นมานะครับ ก็ส่งให้อุทัยธานีนะครับลงไป อยู่โซนตกชั้นแทนนะครับแต่แต้มไม่ได้ห่างกันเลยครับ หนองบัวพิชยะระยอง เอฟ ซี เชียงรายยูไนเต็ดแล้วก็อุทัยธานี สิบเก้าแต้มยี่สิบแต้มเนี่ยมีสิทธิ์ร่วงลงมา ได้ ตลอดเลยครับในโซนตกชั้นทั้งสี่ทีมนะครับ มันก็รวมไปถึงลำพูนวอริเออร์ด้วยครับมียี่สิบเอ็ดแต้มนะครับอืม ต้อง ต้องดีดตัวเองอีกนิดนึงเหมือนกันเถอะ อันดับที่สิบห้าคือนครปฐมยูไนเต็ดนะครับเก็บแต้มใหญ่ได้วานนี้ หนึ่งแต้มเป็นสิบสี่แต้มนะครับตามมาห่างๆยังยังยังหายใจไม่รดต้นคออุทัยธานีนะครับ ตามอยู่ห้าแต้มนะครับ อันดับที่สิบหกนะครับ มีอยู่สิบแต้มคือขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ อ่านี่คือผลล่าสุดของ ไทยลีกหนึ่งนะครับอืมก็เดี๋ยว แอดมินจะเอาตารางการแข่งขัน ขึ้นมา เป็นนัดสุดสัปดาห์ให้อีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้ายังไงก็ติดตามรับชมนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สไลด์ที่สองเนี่ยเป็นผลการแข่งขันของนัดสุดสัปดาห์นะครับ cover ด้วยดนตรีหนึ่งนาทีเข้าไปดูได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ